สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันคลิปที่ 2 ของเสื้อต่อดอกวงกลมนะคะ คลิปนี้เราจะถักเชื่อมชิ้นงานหน้าหลัง แล้วก็ถักแพทเทิร์นครึ่งวงกลมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ตอนนี้มีถักชิ้นงานมาได้ 2 แถวแล้วนะคะ แต่ละแถวใช้จำนวนดอกที่ 8 ดอกนะคะ เดี๋ยวมีวัดขนาดให้ดูนะคะ 8 ดอกนะคะ ได้ความกว้างที่ 16 นิ้วนะคะ 2 ด้าน 16 กับ 16 ก็คือ 32 นิ้ว ตอนนี้มีได้รอบอกที่ 32 นิ้วแล้วนะคะ 2 แถวตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อกันหมดแล้ว เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ 2 แถวตัวนี้คือลำตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นช่วงด้านหน้าคอเสื้อกับด้านหลังนะคะ เราก็จะเหลือที่สำหรับเว้าทำแขนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อชิ้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันค่ะ เราจะเชื่อมชิ้นงานเต็มให้เสร็จก่อนนะคะ โดยที่เราจะถักชิ้นงานเต็มอีก 10 ชิ้นนะคะ เป็นด้านหน้า 5 ชิ้น แล้วก็ด้านหลัง 5 ชิ้นค่ะ ถักชิ้นงานเต็มแล้วก็เชื่อมให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักชิ้นงานครึ่งวงกลมกันค่ะ ตอนนี้มีเชื่อมชิ้นงานมาได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้คือตัวเสื้อนะคะ ตรงนี้คือชิ้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ฝั่งด้านซ้ายเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบ่ามีใช้ตัวครึ่งดอกนะคะ ก็คือ 8 กลีบเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ครึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาถักครึ่งดอกเพื่อเชื่อมตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อม2ดอกตรงนี้ตรงไหล่นะคะ เข้าด้วยกันเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีการถักครึ่งดอกค่ะ เราจะคล้องห่วงเหมือนเดิมเลยนะคะ ขึ้นโซ่ที่ 8 โซ่เหมือนเดิมค่ะ พอครบ 8 โซ่แล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมกับหลักแรกเหมือนเดิม เสร็จแล้วโซ่ 3 เป็นหลักแรกค่ะ เราจะถัก F ไปอีก 15 หลักนะคะ รวมกับหลักโซ่ 3 ก็จะเป็น 16 หลักนะคะ พอเราถักมาครบ 15 หลักนะคะ รวมกับหลักโซ่ 3 ตรงนี้เป็น 16 หลักแล้วนะคะ เราจะไม่เชื่อมชิ้นงานนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 2 แล้วก็ขึ้นแถวที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับนะคะ เราจะขึ้นแถวที่ 2 เนาะ เราจะถัก F แบบรวบห่วงนะคะ กับหลักโซ่ 2 เหมือนเดิม ถัก F ไป 4 หลักนะคะ โซ่4กั้นเหมือนเดิมนะคะ ข้าม1หลักนะคะ ถัก 5F แบบรวบห่วงนะคะ โซ่4กั้น แล้วก็ข้าม1หลักถัก F นะคะ ถัก 5F นะคะ แบบรวบห่วง ถักต่อไปเหมือนเดิมนะคะ มีโซ่4ก้านข้าม1หลัก แล้วก็ถักรวบห่วง5ห่วงนะคะ ถักให้จบแถวตรงนี้เลยนะคะ เราจะได้ตัวกลีบแบบนี้ที่8กลีบนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ถักจบแถวที่2แล้วนะคะ ตัวกลีบตรงนี้เราจะมีอยู่ที่8กลีบเนาะ พอครบแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่3 โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ พลิกกลับค่ะ เราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ในโซ่ตรงนี้เราจะถัก 4F ถัก F นะคะ ลงตรงช่องตรงนี้เลยนะคะ ข้างบนหลักที่เรารวบ ถัก 4F ลงในช่อง ถัก 1F นะคะ CF ลงในช่อง ถักด้วยไปเหมือนเดิมจนจบแถวเลยนะคะ หลักสุดท้ายของแถวที่3นะคะ เราจะถักลงบนกึ่งกลางของหลักที่เรารวบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ จบแถวที่3นะคะ ขึ้นแถวที่4 โซ่4เป็นหลักแรกค่ะ พลิกกลับ 1 2 3 4 พลิกกลับนะคะ ข้าม1หลักนะคะ หลักถัก F ลงหลักถัดไป เราจะถักเหมือนเดิมเหมือนแพทเทิร์นเต็มเลยนะคะ ข้าม1หลัก ถัก F ข้าม1หลักนะคะ ตอนนี้ได้หลัก F มาครบ3หลักนะคะ ข้าม1หลักเราจะถักเพิ่มค่ะ ก็คือ 1F โซ่1 แล้วก็ 1F ลงช่องเดิม แบบนี้นะคะ โซ่1 ข้าม1หลักถัก F โซ่1 ข้าม1หลักถัก F โซ่1 ข้าม1หลักถัก F พอได้ F มา3หลักแล้ว โซ่1นะคะ ข้าม1หลักแล้วก็ถักเพิ่ม 1F โซ่1 1F ถักเหมือนเดิมนะคะ วนไปจนจบแถวที่ 4 เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ถักมาจนจบแถวที่ 4 แล้วนะคะ แถวที่ 4 นะคะ เราจะจบแถวด้วยหลัก F 2 หลักแบบนี้ท้ายแถวนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 5 โซ่ 3 เป็นหลักแรกค่ะ แล้วก็พลิกกลับ ถักเหมือนเดิมนะคะ ถัก F ลงทุกหลัก ในช่องตรงนี้เราจะถัก 2F เหมือนเดิมนะคะ เราจะถัก F ลงไปทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ ในช่องแบบนี้ถัก 2F นะคะ ถักมาให้ถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ หลักสุดท้ายของแถวที่ 5 นะคะ เราจะถัก F ลงบนหลักโซ่หลักที่ 3 ตรงนี้นะคะ เราจะถัก 2F นะคะ ลงบนหลักโซ่ แถวที่ 5 นะคะ ให้เพื่อนๆนับด้วยนะคะ เราจะต้องมีหลัก F ทั้งหมดที่ 48 หลักนะคะ ถ้าไม่ครบ 48 หลัก เดี๋ยวเราจะ ถักแถวที่ 6 แล้วไม่ลงตัวนะคะ ให้เพื่อนๆนับจำนวนหลัก F ของแถวที่ 5 นะคะ ให้ครบ 48 หลักเนาะ ถ้าครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมกันเลย เดี๋ยวเราจะเชื่อม 2 ชิ้นด้านขวากับด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เราจะวางชิ้นงานไว้แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมนะคะ เราจะขึ้นโซ่1ก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนับย้อนกลับมาที่ 10 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ ช่องที่ 10 แทงลงไปแบบนี้เกี่ยวขึ้นมาถัก x นะคะ โซ่ 1 ข้าม 2 หลักตรงนี้นะคะ ถัก x โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 นะคะ ข้าม 2 หลักถัก x โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 ข้าม 2 หลักถัก x โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 ข้าม 2 หลักถัก x แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเชื่อมครบ 4 ช่องนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 เนาะ พอครบ 4 ช่องแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ 3 ข้าม 2 หลักถัก x นะคะ เราจะถักแบบนี้ไป 6 ช่องเนาะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 เนาะ ก่อนที่เราจะเชื่อม เราจะถักโซ่ 1 ก่อนนะคะ หยิบชิ้นตรงกลางขึ้นมานะคะ แล้วก็นับมาช่องที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วก็เชื่อมเหมือนเดิมเลย โซ่ 1 กลับมาถัก x นะคะ โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 x โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 แล้วก็ x โซ่ 1 เชื่อม โซ่ 1 แล้วก็ x ครบ 4 ช่องแล้วนะคะ ต่อไปโซ่ 3 ข้าม 2 หลักนะคะ ถัก x ถักไปอีก 6 ช่องนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมชิ้นที่3นะคะ โซ่1ก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหยิบชิ้นที่3นะคะ มุมตรงนี้ขึ้นมา นับมา7ช่อง 1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็เชื่อม พอครบ4ช่องแล้วนะคะ โซ่1เราจะถัก 4นะคะ บนหลักโซ่หลักที่3เนาะ 1 2 3 แทงลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่1เพื่อล็อกงานค่ะ ตอนนี้ของเราเชื่อมติดกันทั้ง3ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะตัดปลายไหมให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะถักครึ่งดอกแบบนี้นะคะ อีก1ชิ้นเพื่อเชื่อมตรงไหล่ตรงนี้นะคะ ถักให้เสร็จเลยนะคะ ถักให้จบแถวที่5 แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมตรงนี้กันค่ะ พอเราถักชิ้นงานมาได้แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมชิ้นงานโซ่1ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมชิ้นงานกันเราจะเชื่อมช่วงไหล่นะคะ ของด้านขวาเนาะ เพราะว่าด้านซ้ายมีเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราจะวางชิ้นงานเป็นแบบนี้นะคะ ให้ฝั่งที่อยู่ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ เข้าด้านในเนาะ เราถักโซ่1มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วหยิบชิ้นด้านบนขึ้นมาเสร็จแล้วเรานับไป7ช่องเนาะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นะคะ แทงลงช่องที่7แล้วก็เชื่อม 1 2 3 4 พอเราเชื่อมครบ 4 ช่องแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ 3 แล้วก็ข้าม 2 หลักถัก x นะคะ เราจะถักโซ่ 3 แบบนี้ให้ได้ที่ 16 ช่องนะคะ ถักต่อไปให้ได้ช่องตรงนี้ที่ 16 ช่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักช่องโซ่ 3 มาครบ 16 ช่องแล้วนะคะ ก่อนจะเชื่อมชิ้นงานโซ่ 1 นะคะ หยิบชิ้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราจะนับไปอีก 11 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ เราจะเริ่มเชื่อมที่ช่องที่ 11 นะคะ พอเราเชื่อมครบ 4 ช่องแล้วนะคะ ช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถัก C เหมือนเดิมบนหลักโซ่หลักที่ 3 แล้วก็โซ่ 1 เพื่อล็อกงานนะคะ ตอนนี้เราเชื่อมชิ้นงานด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ไหลเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมวงเล็กตรงนี้ให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาต่อกันคลิปที่ 3 เรามาต่อแขนเสื้อกันค่ะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปที่ 3 ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ